คุณผู้ชมฮะมาดูกรณีเรื่องของ น้องนักเรียนคนหนึ่งซึ่งเรียนจบม.6 แหมเวลาเราเรียนจบเราก็สบายใจ
ค่ะ ใช่แล้ว
เราก็ภูมิใจ
อืม
เราก็อยากจะโชว์ว่าเฮ้ยเราเรียนจบแล้วแต่ปรากฏว่าตอนนี้มันมีน้องผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
นี่ฮะมีคลิปมีภาพเขาเนี่ยในโลกโซเชียลว่าเขาเนี่ยถือนี่ฮะ
อืม
ใบประกาศนียบัตร
ประกาศให้โลกได้รู้ ว่ากูจบแล้ว
เฮ้ยคุณไม่อายเขาเลยหรือไงเนี่ย คุณไม่อายเขาเลยเหรอครับ
ไม่อายเว้ยกูจบแล้ว
ทำไมไม่อายอะ ดูสายตาน้องๆนี่มองพี่บอสคนเดียวเลยเนี่ย
นี่ฮะคือเป็นคลิปเป็นภาพนะฮะของน้องผู้ชายคนนี้ชื่อว่าน้องบอสเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เรียนจบม.6 โรงเรียนบุญวัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
อืม
นะครับถือใบประกาศ ว่าจบแล้วเนี่ยตระเวนไปถ่ายรูปทั่วทั้งเมืองโคราชรวมกว่า 40 แห่ง แกไปทุกที่ นี่ไก่ย่างแกก็ไป
ค่ะ
ในห้างเขาก็ไป
อืม
นะฮะ ไปทั่วฮะ
ศาลพระภูมิก็มี
ศาลพระภูมิก็ไป
ค่ะ
แล้ว ห้อง
ห้องน้ำโรงเรียน
ใช่
<chuckles>
ทุกรูปทุกมุมเนี่ยเขาก็ไปลงไว้ใน Facebook แล้วเขาก็บอกว่า จบแล้วโว้ย <laughs> จบแล้วโว้ยกลายเป็นว่าคนเนี่ยเข้าไปชื่นชมเนี่ยเข้าไปแชร์ต่อรูปนี้กันโอ้แต่ท่านั่งน้องนี่ไม่ได้เลย
ค่ะ
<laughs> รูปนี้
<chuckles> กลางถนนด้วยนะ
ท่าไม่ได้จริงๆนะฮะ
เออ
น้องคนนี้ชื่อน้องบอสหรือว่านาย สมัตกฤตแว่นกลางนะครับอ่านที่ขออภัยนะฮะอายุ 19 ปีนะฮะชาวโคราชนะครับเพิ่งเรียนจบเมื่อ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย กำลังเรียนต่อระดับปริญญาตรีนะครับปี 1นะฮะที่สาขาบริหารธุรกิจสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ขอนแก่นนะฮะ น้องบอสบอกว่าตัวเองเป็นคนที่เรียนหนังสือไม่เก่งฮะแต่ชอบทำกิจกรรม ช่วงปลายเทอมสุดท้ายติดรออยู่หลายวิชาฮะก็ต้องไปตามแก้กันหลาย
อืม
ความทรงจำครับ
วิชา
ค่ะ
แต่ที่ที่ผมไปเนี่ยไม่ใช่ไปถ่ายเฉยๆฮะ
เพราะต้องการจะนำใบประกาศนียบัตรเนี่ยไปสมัครเข้าเรียนต่อให้ได้ในปีนี้
มันเป็นที่ที่ผมกับเพื่อนเคยไปด้วยกันครับ เก็บ
จนท้ายที่สุดเนี่ยแก้ได้ครบทุกวิชาแล้วก็สามารถจบการศึกษาได้ในช่วงเสี้ยวนาทีสุดท้าย
ความทรงจำดีไว้ทุกอย่างครับสถานที่เหล่านั้นน่ะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ผอ.
ทำให้ตัวเองภูมิใจมาก
แล้วคนทุกๆคนที่ให้กำลังใจผมครับ
ก็เลยมีไอเดีย
แม่
ฉลองใหญ่
แล้วก็พี่น้องของผม
ถือใบประกาศนียบัตรตระเวนถ่ายรูปกับบุคคลแล้วก็สถานที่ต่างๆทั่วเมืองโคราชกว่า 40 แห่งนะฮะไปฟังเสียงน้องบอสฮะ
อ๋อ ลืม ผมได้ที่เรียนต่อแล้วนะฮะ ปัญญาภิวัฒน์ขอนแก่นครับผม ถึงต้องชูถืออย่างนี้ต้องชูถืออย่างนี้เดินทั่วโคราชเหรอฮะ ก็เพราะว่ามันเป็นความทรงจำครับแต่ที่ที่ผมไปเนี่ยไม่ใช่ไปถ่ายเฉยๆฮะมันเป็นที่ที่ผมกับเพื่อนเคยไปด้วยกันครับผมเก็บความทรงจำดีๆไว้ทุกอย่างฮะสถานที่เหล่านั้นน่ะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ผอ.แล้วก็คนทุกๆคนที่ให้กำลังใจผมครับโดยเฉพาะแม่ผม แล้วก็พี่น้องของผม อ๋อเกือบลืมผมได้ที่เรียนต่อแล้วนะฮะปัญญาภิวัฒน์ขอนแก่นครับผม ถึงต้อง
แหมแอบโฆษณานิดหนึ่ง
ค่ะ <chuckles>
<laughs> น้องก็บอกว่าที่ถ่ายเนี่ยมันเป็นความทรงจำนะฮะเรียนม.6
อืม
จบแล้วก็ถือว่าเป็นความทรงจำแต่ก็ไม่คิดว่ามีคนสนใจตัวเองขนาดนี้
ค่ะ
แชร์ต่อกันในโลกออนไลน์มากมายถือว่าโชคดีฮะตัวเองที่ได้เรียนโรงเรียนบุญวัฒนาเพราะว่าที่นี่สอนอะไรมากมายเรื่องของการใช้ชีวิตวิชาการการอยู่กับเพื่อนนะครับขณะที่ผอ.โรงเรียนบุญ
อืม
การศึกษาของโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนั้นมันก็
วัฒนานะผอ. อนันต์บอกว่า บอสเนี่ยเป็นนักเรียน6 ชั้นม .6/13 โรงเรียนบุญวัฒนา
จบหลายรุ่น นะฮะแต่ว่าก็อาจจะมี
เป็นคนมีผลการเรียนระดับกลางๆนะฮะเป็นคนร่าเริงสนุกสนาน
บางเรื่อง ดูแลเลี้ยงบ้าง
นะครับ การที่นำใบประกาศไป
แล้วก็
ตระเวนถ่ายรูปเนี่ยก็เห็นแล้วก็ขำๆ
ค่ะ
น่ารักดีนะฮะอาจจะเป็นเพราะเขาภาคภูมิใจนะที่เรียนจนจบได้ก็ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จนะฮะ
ค่ะ
นี่ สมัยนั้นเราก็ไม่เคยทำเนาะ
เราไม่เคยทำเยอะขนาดนี้ไง <chuckles> เราอาจจะถ่ายแต่ว่าเมื่อก่อนมันไม่มีโซเชียลมีเดียแบบนี้ไงคะเราก็ถ่ายอาจจะเก็บไว้อะไรอย่างนี้
นี่ฮะ ใช่ไหมเนี่ย ไปให้ทั่วทั้งจังหวัดของเรานะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ